สวัสดีครับผมเพชรคนเฮ็ดว่าวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่งว่าวจุฬาครับผม เป็นว่าวจุฬาขนาดเมตรห้าสิบนะครับ นี่ครับผม เอ่อเพิ่งมัดเสร็จเมื่อกี้นี่ครับผมมัดเสร็จใหม่ๆเลยครับผม อ่ะนี่ครับ ก็ เดี๋ยวให้เบิ่งลักษณะนะครับ ประมาณนี้แล้วครับผม การมัดนะครับ ก็บ่ได้แบบว่า <laughs> ฝีมืออย่างครับผมเพราะว่าพัฒนาอยู่นะครับ เน้นพัฒนาอยู่ครับผม นี่นะครับ การมัดครับผม ก็แบบกลางๆนะครับเนื้องานครับผม นี่ครับผมก็ รูปทรงกับสีค่อนข้างที่งี้นิดนึงนะครับตัวนี้ครับผม ความสูงจากระดับพื้นขึ้นไปเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ หรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับผม นี่นะครับคันสนูเป็นเมตรสี่สิบนะครับ นี่ผมให้เบิ้งเลยนะครับคันสนูเมตรสี่สิบครับผม ก็เป็นสูตรนิ่งนะครับทำขึ้นเป็นสูตรนิ่งครับผม สูตรนิ่งนะครับ ปีกกลางๆครับผมปีกกลางๆนะครับ บ่ได้แข็งมากครับผมกลางๆดันล้มร่อนได้ดีเลยนะครับเลนล้มร่อนได้ดีครับผม นี่นะครับลักษณะ การมัดครับผม แบบคร่าวๆนะครับผม นี่ครับผมก็ได้รับอุบัติเหตุนิดนึงครับผม <laughs> ฟาวครับผมฟาวย่านบ่ได้ลงคลิปนะครับมื้อนี้ คัตเตอร์ซอยไปครับผม กะบ่เป็นหยังนะครับไก่หัวใจครับผม อ่ะนี่นะครับกะ มาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้รับชมเบิ่งครับผมกะวันที่สิบสองนะครับเอ้ยวันที่สองครับผม สิบสองกุมภานะครับไม่ใช่สิบสองครับผม สองกุมภาปีหกห้านะครับประมาณ เกือบเกือบหกโมงแล้วครับผมนี่ ตะเว้นค่อยแล้วนะครับ นี่นะครับลักษณะการมัดก็ ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ มาถ่ายโค้งให้เบิ้งครับผมก็มีล้มเดี๋ยวได้ชมเนี่ยครับผมตัวนี้นะครับ ทรงยีนะครับนี่เมตรห้าสิบทรงใหญ่ครับผม อ่ะนี่นะครับ ทรงใหญ่แบบดึงสู่มือเลยแหละ อ่ะแต่ว่าปีกว่าได้แข็งนะครับปีกกลางๆครับผม กลางๆไปทางอ่อนด้วยแหละอ่ะนี่ครับผม ไว้เหรียญล้มรอดนะครับ ตาไม่ก็จะลบนิดนึงนะครับตาไม่ครับผมเพราะว่าเป็นไม้อ่ะ ตามันค่อนข้างที่จะโผล่นิดนึงนะครับนี่ นะครับผม ไม่เลี่ยงล้ำนะครับ ทางบ้านผมเอิ้นไม่เลี่ยงล้ำครับผม ภาษากลางก็สร้างไพ่นั่นแหละครับผม นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ รีบนิดนึงนะครับ <laughs> เจ็บมือครับผมต้องไปทำแผลแล้วนะครับอ่ะกับประมาณนี้แล้วผมเนาะสั่นๆครับผมคลิปนี้ สั่นๆเลยนะครับ นี่นะครับผม พามาดูโครงว่าวจุฬาเมตรห้าสิบนะครับทรงยีครับผม ทรงยีนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวรอชมกันครับผมมีล้มนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับผม อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม